Big Stay So Big.
อย่างที่ทุกคนเห็นไปในตอน intro ต้นคลิปนั้น วันนี้เราจะมาทำ What's on my iPad Gen 8 ครับผม โดยเราจะเปิดกลุ่แอปทั้งหมดที่เราใช้ภายใน iPad Gen 8 นี้ ไม่ว่าจะเป็นแอปที่เราใช้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ แอปที่สร้างสื่อความบันเทิงจิตใจกับตัวเอง แล้วก็แอปที่เราใช้ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็การสร้างผลงาน digital art ครับ โดยภายในคลิปนี้เราจะทำเป็น What's on my iPad ที่จะเป็นแอปที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับผม แล้วก็จะเสริมมีพวกaccessory อะไรต่างๆ นานามากมายสำหรับเจ้าน้อง iPad Gen 8 ครับ เว้นวรรคฉบับ Artist และ Content Creator และเว้นวรรควงเล็บที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ อีกเรื่องก็คืออย่ามาบูบี้ผมเรานะ เรากำลังไว้ผมยาวอยู่ เราอยากได้ผมทรงแบบว่าผู้ชายฝั่งจีนโบราณที่มันไว้ผมยาวแล้วก็มัดผมยาวๆงั้นน่ะ ใช่เราชอบทรงนั้นมาก แต่ว่าเรากำลังให้เวลากับผมตัวเองอยู่ให้มันยาวขึ้นอยู่ ซึ่งตอนนี้มันจากไอผม <laughs> จากไอผมทรงหนุ่มจีน ตอนนี้เป็นผมทรงไอหัวเห็ดแล้ว โอเคเริ่มโอเคเริ่มเรามาดูกันว่าเราใช้แอปอะไรบ้าง โดย iPad ที่ต้นมีและต้นใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นเราใช้เป็น iPad Gen 8 ความจุ 128 กิกแล้วก็เป็น Wi-Fi only เท่านั้นนะครับผม เราขอบอกไปก่อนเลยว่า iPad เครื่องนี้อยู่กับเรามาประมาณเกือบปีแล้ว โดยเครื่องนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอก เราซื้อเจ้า iPad ตัวนี้เป็นมือ 2 สภาพดีมีประกันตำหนิเนาะมีแค่อย่างที่คนเห็นบอดี้จะมีรอยบุบซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ โดยเราบอกเลยว่าเราได้มาในราคาที่คุ้มค่ามาก เราได้มาในราคา 9,990 บาท เราซื้อตั้งแต่ปี 2021 นะครับผม แต่พูดตรงๆเลยว่าน้องยังใช้งานได้ดีมากๆในปี 2023 นี้ ถึงแม้น้องจะมีอายุมาแล้วมากกว่า 1 ปีนะ จริงๆ อุปกรณ์เสริมที่เราไปหาซื้อมาได้อีกอันนึงก็คือจะเป็นเจ้าตัว Apple Pencil Gen 1 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะใช้ Gen 2 ก็ใช้ไม่ได้เนาะเข้าใจเนาะ โดย Apple Pencil เนี่ย ฉันก็ซื้อมาเป็นมือสองนะจ๊ะเธอ เราได้มาราคา 1,500 บาท โดยที่ยังมีประกันเหมือนกันและอุปกรณ์ครบกล่องทั้งคู่เลยครับสำหรับเจ้าสองสิ่งนี้ที่เราไปซื้อมา อันนี้เผื่อใครไม่เชื่อว่าเราได้มาเป็นมือ 2 แถมสภาพดีและมีกล่องคู่มือครบ แล้วก็มีประกันทั้งคู่ ซื้อคนละร้านกันนะจ๊ะ ตรงรุ่นกันหมดจ้าบอกเลย นี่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 ฟ้องฟ้อง128กิกจริง ๆ นะ สี rose gold นี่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  Apple Pencil Gen 1 มีคู่มือมีหัวปากกา มีอะไรให้ครบ เรียบร้อย ใครจะดวงดีไปกว่าเราอีกแล้ว จริง ๆ คุ้มแล้วที่นั่งแหกตาหาร้านหาคนที่น่าไว้ใจที่จะซื้อได้ คือถ้าเกิดเราจะเป็น artist หรืออะไรพวกเนี้ยที่แบบทำงานสายวาดสายตัดต่อพลาดไม่ได้เลยแบบต้องมีคู่กันเว้ยสองสิ่งเนี้ยห้ามแยกจากกันเด็ดขาด เธอต้องไปหาซื้อ โดยเฉพาะคนที่เป็นนักวาดรูป เธอต้องซื้อ Apple Pencil แต่คลิปนี้เราบอกเกริ่นๆไว้ก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าเราทำเป็นรีวิวสำหรับ iPad Gen 8 แบบจัดเต็มให้เลยนะจ๊ะ อันนี้เราต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนเพราะว่าข้างบ้านเขากำลังก่อสร้างอยู่แต่ว่าวันนี้มีอารมณ์อยากถ่ายคลิปจริงๆก็เลยมาถ่ายนะครับ ถ้าพูดเร็วก็เกิดใครฟังไม่ออกก็กอไปอีกรอบหนึ่งครับเราไม่ใส่ซับแน่นอนเพราะว่าเราขี้เกียจแล้ว สำหรับช่วงแรกของคลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่ม Accessory สำหรับเจ้า iPad Gen 8 แล้วก็ปากกา Apple Pencil Gen 1 นะครับผมเราจะมาเปิดว่า Accessory ที่เราซื้อเสริมมานั้นมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในส่วนของ Accessory เสริมอย่างแรกของเจ้าน้อง iPad Gen 8 ของเรานะครับ ก็จะเป็นเจ้ากระเป๋าใส่ iPad นะครับ นี่เป็นน้องหมี นี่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 อันนี้เราได้มาฟรีตอนที่ซื้อเจ้า Samsung Galaxy Tab S6 Lite ตอนนั้นซื้อแบบเป็นใช้ไปผ่อนไป เราก็เลยได้ของแถมมาเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ iPad เราก็ยังคงใช้น้องในการใส่ iPad ไปข้างนอก เพื่อหนึ่งเลยกันไม่ให้น้องมันงอนะครับ แล้วก็กันแรงกระแทกทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เจ้าน้อง iPad Gen 8 ของเรานั้น มีสภาพที่สมบูรณ์สมบัติไปมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าน้องจะมีรอยตรงนี้แล้วก็ตาม แต่เราก็ใส่เอาไว้เพื่อความอุ่นใจครับ อย่างแรก accessory เสริมผ่านไป อย่างที่ 2 เลยซื้อ iPad ไปสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรครับ เคส iPad ครับผม ณ ปัจจุบันตอนนี้เรามีอยู่ 2 เคสเว้ย ก็คือเคสอันนี้เป็นเคสปกหนังสือที่ไม่มีช่องเสียบปากกา นี่ แล้วก็เป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะบางมากๆ ก็คือไม่สามารถที่จะป้องกันน้องได้ แต่ว่าใส่เพื่อความสวยงามใส่ได้ เคสนี้เราอยากจะบอกว่าอาจารย์ชีววิทยาเขาเป็นคนให้เราอาจารย์ที่โรงเรียนอ่ะ <laughs> เขาเอาให้เราเพราะว่าเราเดินไปถามเขาว่าอาจารย์ซื้อเคสแบบนี้มาจากไหน ผมอยากได้พิกัดสรุปก็คืออาจารย์แกบอกว่าอะไรรู้ปะอันนั้นเราอยากได้หรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เอามาให้ สรุปอาจารย์เอามาให้จริงๆ เราแบบโอ้โห กราบ ขอบคุณอาจารย์ครับกราบมากนะอาจารย์ให้มาสีตรงใจมากเว้ยแกแบบ เนี่ยคุมกระตีนแบบ กราบอาจารย์นะโอ้แต่ข้อเสียของเคสนี้เลยนะอาจารย์ผมไม่ได้จะว่านะที่อาจารย์ให้ของผมมาฟรีแล้วผมเรื่องมากแต่แบบว่าเราอยากจะบอกจริงๆสำหรับใครที่จะซื้อเคสแบบนี้นะ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำใจนะหนึ่งน้องไม่สามารถที่จะกันกระแทกได้อีกอย่างหนึ่งคือน้องไม่มีที่ใส่ปากกาแล้วก็ร่องตั้ง iPad ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างสำหรับช่อง2ซึ่งมันลื่นเนี่ยอุดปุ๊บลงปั๊บเพราะงั้นน้องไม่ค่อยเหมาะกับการใส่ไปทำงานสักเท่าไหร่เหมาะกับการที่อยู่กับที่แล้วก็มีไว้เพื่อความเก๋มีไว้เพื่อความคุมธีม Dark Academia แบบเดินออกไปแบบถือหนังสือสมุดเปิดออกมาแล้วก็เขียน Harry Potter จ้ะเคสอย่างที่ 2 จะเป็นเคสที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วก็คือจะเป็นเคสแบบฝาพับปิดเปิดแบบซิลิโคน อันนี้เหมาะกับการใช้ในการทำงานมากๆเลย เพราะว่า 1 มีความมั่นคงที่จะนี่ 2 เลยคือน้องมีความหนาแล้วก็ กันกระแทกได้ดีอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องจะมีช่องใส่ปากกา แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะซื้อเคส iPad ให้ซื้อเคสที่มีช่องใส่ปากกาด้วย ถ้าเกิดเธอต้องออกไปข้างนอก เคสนี้ก็เป็นเคสธรรมดาแล้วที่ทุกคนน่าจะเห็นเป็นสไตล์เคสที่ธรรมดามาก แต่ว่าน้อง <laughs> เคสตอนนี้คือน้องสภาพมอมแมมมาก ไม่กล้าเอาออกไปให้ใครเห็นเลยแบบกลัวเขาจะมองว่าเราเป็นคนโสโครกสกปรกแต่ว่าเราก็เป็นจริงๆ พูดเล่น นี่ก็จะเป็น iPad case ของเรานะครับ มาต่อในส่วนที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น accessory เสริมของ iPad เหมือนเดิม อันนี้เป็นขาตั้งได้ทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ต iPad นะครับ แต่ถามว่าเราใช้ไหมไม่ เพราะว่าอะไรแบบเนี้ย ใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ว่าน้องค่อนข้างจะแบบงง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 งก็คือกลัวตกมาก เราก็เลยพยายามที่จะไม่ใช้น้องตัวนี้สักเท่าไหร่ accessory นี้ผ่านไป อย่างที่ 2 คือตัวนี้ เห็นนี้ไหมน้องเป็น ขาตั้งที่สามารถปรับได้หลายระดับครับผม เอาไว้สำหรับตั้ง iPad ตอนวาดรูปก็ได้ หรือว่าจะตั้งแล็ปท็อปตอนพิมพ์งานก็ได้ ซึ่งไอเทมนี้แนะนำว่าให้ทุกคนที่เป็นสายวาดหาซื้อมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยสามารถที่จะเลือกระดับตั้งตอนวาดรูปให้ตามระดับสายตาของเราได้นะ หมดปัญหานักวาดหลังกุ้งมากๆเว้ยแล้วสามารถนั่งทำงานได้หลายชั่วโมงเลย นี่ก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ ของเราที่เป็นพลาสติกคือมีคนซื้อมาให้เราเป็นของขวัญนะ เราก็เลยแบบว่าโอเคแค่นี้ก็ขอบคุณเขามากๆแล้วที่ซื้อให้เรา ที่กลัวเราปวดหลังเราก็ซื้อมาให้เรากราบจริงๆ โดยรวมคือไอ้ขาตั้งแบบนี้ถึงจะเป็นพลาสติกแต่มีความแข็งแรงมากเลยนะ ซึ่งไอเทมนี้เราขอบอกเลยว่าเด็ดและดีและควรมีสำหรับสายวาดมากๆครับ ราคาจับเอื้อมเข้าถึงง่ายมาก ไม่เกิน 200 บาท อีกอย่างหนึ่งของสายวาดที่จะขาดไม่ได้เลยคืออะไร นี่ถุงมือสำหรับการวาดรูป digital paint เว้ย โดยไอ้ถุงมือเนี้ยมันจะทำให้อุ้งมือเราไม่สัมผัสกับหน้าจอ คือเนี่ยถ้าเกิดเป็นปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะแต่พอมีถุงมือเนี้ยเห็นไหมมันจะไม่มีการสัมผัสโดนกัน ซึ่งมันก็จะวาดแล้วก็ถูไถไปได้ง่ายทำให้ไม่เกิดเส้นที่เราไม่พึงประสงค์อยากจะได้ หมดหมวดหมู่ในของ Accessory iPad ละ อันต่อไปเราจะเป็น Accessory ของน้อง Apple Pencil นะครับ แนะนำครับว่าให้หาซื้อเคสซิลิโคนไม่ก็สติกเกอร์ในการแปะเพื่อ 1 ลดรอยนิ้วมือ 2 ไม่ให้น้องปนเปื้อนสิ่งที่อันไม่พึงประสงค์นะครับ ซึ่งของเรานั้นเลือกที่จะซื้อเป็นเคสซิลิโคนสำหรับ Apple Pencil ครับ นี่คุณเสร็จแล้ว <laughs> รับยาไปกินไหมครับรับยาช่องต้นนฤรัตน์ไปกินไหม โดยสำหรับเราคิดว่าถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มความเต็มไม้เต็มมือตอนวาดแล้วก็ให้มัน feel เหมือนดินสอมากขึ้นอ่ะแนะนำว่าให้ซื้อแบบเป็นเคสซิลิโคนเพราะว่ามันจะทำให้การจับเหมือนเราจับดินสอตอนวาดขนาดจะได้เท่าๆกันหน่อยนะครับเรื่องน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยแต่ว่าสำหรับใครที่เริ่มชินกับการใช้ Apple Pencil อ่ะมันจะไม่หนักเลยเหมือนตอนแรกที่เราจับปากกาเว้ย สวย อย่างแรกเลยเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในส่วนของ wallpaper ของเราก่อนนะครับผม นี่จะเป็น wallpaper ของเราที่ตั้งนะธีม Dark Academia รูปไปหาจาก Pinterest แล้วก็อันนี้จะเป็น wallpaper ข้างในและหน้าจอ home หลักครับ นี่ โดยโซนของหน้าแรกหน้าจอหลักของเรานั้นจะมีพวกแอปพื้นฐานของเจ้าตัว iPad ที่ตั้งเอาไว้แล้ว ปัดซ้ายเป็นเมนูทั้งหมดของ iPad นะครับ อันนี้จะเป็นรูปเราตอนที่ถ่ายรูปส่ง port อันนี้ยิ้มตอแหลมากเลย มาเจอหน้าแรกนะครับใน iPad นี้แอปที่เราใช้ในการตัดต่อจะเป็นเจ้าแอป Lumafusion นะ นี่ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมคลิปนี้เราทำแล้วก็ลงไปใน TikTok นะครับผมสามารถไปดูได้เป็นหน้าเราทำให้โรงเรียนรัฐบาลกลายเป็น Dark Academia นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ติด Dark Academia มากซึ่งแอป Lumafusion เนี้ยเป็นแอปที่เสียตังค์นะจ๊ะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเราซื้อผ่าน IG นะ มาที่ 2 จะเป็นในส่วนของแอปเกม เกมเราจะเล่นเป็น RoV แล้วก็ LOL Wild Rift ครับ แต่ว่าส่วนมากจะไปเล่น RoV ซะมากกว่า เพราะว่า Wild Rift ใช้เวลานานนะ จริงๆ แต่ว่า Wild Rift เนี่ยสนุกกว่ามากๆ เราก็เป็นติ่งวง KDA ด้วย main เราจะเป็นเซราฟีนแล้วก็อาริทุกคนเป็น main หมดอะแต่ว่าเอ็นดูน้องเซราฟีนเป็นหลักเนาะ แอปต่อมาจะเป็นแอปในด้านการเรียนนะครับ เราโหลดเป็นแอป Tcaster เอาไว้ เพราะว่าช่วงนั้นเราเข้ามหาลัยก็เลยต้องติดเอาไว้นะครับ แอปที่ 2 เป็นเด็กดี TCAS อันนี้ไว้ตามข่าวสารมหาลัยเนี่ยสองอันนี้คือตาม อันนี้เป็นปฏิทินอะไรทุกอย่าง คือถ้าเกิดน้องๆที่อยู่ม.4 ม.5 ควรจะโหลดแล้วก็ตามข่าวมหาลัยเอาไว้เลยตั้งแต่ตอนม.4 กับม.5 พูดจริงๆครับ ในส่วนของแอปต่อมาจะเป็นแอปสำหรับการวาดรูปแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดทีหลังเพราะว่าสรรพคุณมันเยอะ อันนี้จะเป็น YouTube Studio เป็นแอปที่สำหรับ Content Creator ที่แบบว่าต้องมาคอยเช็คคอยแล้วพวกนั้นนะ ดีใจมากเว้ย เพราะว่าคลิปล่าสุดที่เราลงอ่ะมันเด้ง feed หน้า YouTube ตอนนี้ 900 วิวแล้ว แอปต่อมาเป็น YouTube YouTube ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะทุกคนน่าจะรู้แหละ Photo Booth อันนี้ไม่เคยใช้มาก่อน อะไรเนี่ย <laughs> ต่อมาเป็น Pinterest เป็นแอปที่เอาไว้หารูปภาพ Inspiration ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเราชอบภาพแนวนี้มากๆเลย แอปต่อมาเป็นแอปเกี่ยวกับ widget จะเป็น Photo Widget เราไม่เคยใช้มาก่อนแต่ว่าโหลดเอาไว้ก่อนเพราะว่าโดนพี่นัทปัตเตอร์ป้ายยาไว้ เราก็เลยโหลดเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้หรอก ถัดมาจะเป็นในหมวดของแอปเขียวนะครับผมค้นหาของฉัน อันนี้ก็ใช้ตามหาได้ว่าiPad กับอันเนี้ยเราอยู่ห่างกันเท่าไหร่ แต่ดูนี่ดิ เราใช้ iPhone SE 2 แต่เราตั้งชื่อ AirDrop ว่า Samsung S23 Ultra โคตรหยาบอะอันนี้เป็นแอปรายชื่อ Gmail Meet อันนี้ใช้ตอนยังเรียนออนไลน์อยู่ Classroom Google Drive อันนี้เอาไว้อัพงานอัพอะไรพวกนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราขอขายได้ไหมว่าเรายังเปิดรับคอมมิชชั่นตลอดเวลานะจ๊ะสาว จะมี Line Chrome มีเว็บตูนอันนี้สื่อบันเทิงจิตใจ ไม่ต้องพูดก็รู้เราตามนักสู้ทูเบอร์สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ เมื่อฉันต้องไปเรียนชายล้วนรุ่นพี่สุดสวยอันนี้เราก็ตาม หัวหน้าคิมเราก็ตามเว้ยสนุกมากไปหาอ่านได้ ต่อมาจะเป็น Spotify Google แผนที่ FaceTime FaceTime นี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย Spotify นี่เราบันทึกไว้เป็น playlist เลยกำลังฟัง Bad Blood ของแม่เทเลอร์ทิ้งไว้อยู่ ต่อมาเป็นแอปในโซนของแอปสีฟ้านะครับ อันแรกเคยคือจะเป็น Good Note อันนี้นี่เราวางแผนไว้อยู่ว่าคอนเทนต์เนี้ยที่ปิดเทอมเนี้ยที่เราจะทำเราจะทำอะไรมั่งซึ่งเราก็เขียนไว้หมดแล้วนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บให้อ่าน 3 2 1 โอเคพอ Good Note ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณมั้ง เป็นแอปที่เอาไว้จดเอาไว้เขียนงานเลคเชอร์อยู่แล้วนะ ซึ่งเป็นแอปที่เสียเงินอีกแอปหนึ่งจ้า แต่ว่าคุ้มค่าและดีมาก ซื้อใน IG เหมือนเดิม แอปที่ 2 จะเป็น Canva อันนี้แอปสำหรับทำสไลด์ที่ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณอ่ะทุกคนก็รู้ Lightroom นี่เป็นแอปแต่งภาพแต่งโทนสีรูป ซึ่งเราใช้ในการแต่งปกคลิปแล้วก็แต่งรูปลง IG นะครับผม นี่นี่นี่ ให้ดูนี่ นี่แอปต่อมาจะเป็นแอป Discord นะครับผม ก็ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณเหมือนเดิม เป็นแอปที่เอาไว้คุยติดต่อสื่อสารกับเพื่อน แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนที่นั่งทำงานแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่แล้ว App Store อันนี้แอปไว้โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มีแอปไฟล์ไฟล์อันนี้โอ้โหบอกตรงๆนะครับว่าเป็นแอปที่ก็มากับเครื่องอีกแล้ว แอปต่อมาจะเป็นนี่ Widgetsmith อันนี้แอปไว้ตกแต่งนะครับอยู่ในหมวดของการตกแต่ง iPad แล้วก็จะมีแอปเตือนความจำ Reminder อันนี้แอปในหน้าแอปหน้าสีม่วง iTunes Store Podcast Instagram คำสั่งลัด แล้วก็ Messenger เราขอขาย IG เราหน่อยได้ไหม นี่นี่ทุกคนอย่าลืมมาตาม IG เราด้วย เราจะลงข่าวสารทุกอย่างอยู่ที่ IG ทั้งหมดเลยครับ ผ่านทาง Story แล้วก็ติดตามเอาไว้ Don't forget to follow my IG นะครับ IG หน้าแอปดำนี้ก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษสักเท่าไหร่ครับผมจะมีแค่นี้เป็นแอปพื้นฐานที่ทาง Apple ติดตั้งมาให้ มาถึงแอปที่เราข้ามไปกันมั่ง นี่แอปสำหรับวาดรูปของเราจะมีทั้งหมด 3 แอปครับ ประกอบไปด้วย Procreate ibisPaint แล้วก็ Clip Studio ส่วนมากเราจะใช้ Procreate ในการทำซะมากกว่า ส่วน ibisPaint เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ว่า ibisPaint อะโหลดมาไว้ให้น้องสาววาดรูปเล่นเพราะน้องเราใช้เป็นแค่ ibisPaint แต่ Procreate อะพี่มันใช้เป็น โดยแอปที่ต้นจะเลือกในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ส่วนมากเราจะมาเลือกสร้างใน Procreate ครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยหน้าตา UI มันไม่กินทรัพยากรเยอะ แล้วก็2เลยคือ มันดีอะเข้าใจปะเรียกได้ว่ามันก็ดีในแบบของ Procreate อะเข้าใจปะคือต้องลองแล้วเราจะเข้าใจมันว่าเฮ้ยเพราะอะไรและทำไม ซึ่งเราก็พูดสรรพคุณมันไม่ค่อยหมดภายในคลิปนี้หรอกเพราะว่าเรามาแค่บอกแอปนั้นเลยเฉยๆที่เราใช้ในการทำงาน ซึ่งอยากจะบอกว่าคือเราวาดรูปนี้เป็น FA เพื่อที่จะส่งให้คุณทั้งสองคนที่เราไปเจอใน TikTok นะครับผม โดยรูปนี้เราเพิ่งจะวาดไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยใน TikTok เมื่อคืนนี้เลย แล้วเมื่อคืนคือ TikTok แบบโอ้โหถล่มทลายมากคุณ เราลองไลฟ์ครั้งแรกคนดู 58 มีคนเปย์ให้ฉันด้วย คิดดูสิ เมื่อวานแค่ลองไลฟ์ครั้งแรกเล่นๆนะ โดนเปย์แบบเยอะมากเลยคุณ เสียงสั่นร้องไห้กลางไลฟ์เลย ไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์เราแล้วก็เปย์เราขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะแปะช่องทาง TikTok ไว้ให้ ปง แอปที่ 2 จะเป็น ibisPaint X นะครับผม ก็คือไม่ได้เข้านานมากหลังจากที่เราเริ่มใช้ Procreate เป็นก็คือแบบห่างหายจาก ibisPaint X ไปเลย แต่ ibisPaint X นั้นเป็นแอปฟรีนะครับผม ลืมบอกไปว่าProcreate เนี่ยมันเป็นแอปที่เสียเงิน เพราะงั้นใครที่ยังไม่มีงบไม่มีเงินก็ใช้ ibisPaint ได้นะ ก็คือมันก็เป็นอีกแอปวาดรูปหนึ่งที่มันก็ดีเว้ย ก็เป็นแอปที่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการวาดรูปนะครับ เพราะ1เลยใช้ฟรี 2 คือมีบัตรให้เลือกเยอะและ3เนี่ยก็คือมันดีในแบบของสไตล์ของมันของแอปมันเว้ย ส่วน Procreate นั้นคือมันมีฟังก์ชันที่สะดวกสบายกว่า ibisPaint X เยอะมากเลย ถ้าใครเห็นคนที่วาดรูปใน Procreate บ่อยๆเขาจะเห็นฟังก์ชันนี้กันเว้ย เห็นไหม นี่วงกลมเสร็จแล้วใช่ปะแล้วค้างไว้สักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นวงรีให้ แล้วถ้าเกิดเราเอานิ้วกดอ่ะมันจะกลายเป็นวงกลม แก้ไขรูปร่างตอนวาดได้ด้วย ทั้งนี้แล้วแต่ความถนัดว่าแต่ละคนนั้นถนัด Procreate หรือว่า ibisPaint เองนะครับผม โดยแอปสุดท้ายของเราภายในคลิปนี้ก็คือ Clip Studio นะครับผม เป็นแอปวาดรูปที่มีบนคอม และในที่สุดตอนนี้นางก็เอามาลงใน iPad และแท็บเล็ตและโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วครับผม Clip Studio ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณให้เยอะแยะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรากำลังฝึกใช้ Clip Studio อยู่เพราะว่าอะไรหรอ เราชอบหน้าตา UI มันเว้ย มันแบบมีความเป็นโปร มีความแบบเฮ้ย ซึ่งเราก็เลยโหลดมาแอปใช้แอปนี้นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราชอบใน Clip Studio มากกว่า Procreate คือเรื่องอะไรรู้ปะ 1 หน้าตา UI ที่มันดูเหมือนคอมมากๆ อย่างที่2เลยก็คือความที่เส้นมันไปกับปากกาแล้วแบบ feeling ในการวาดในการเขียนแบบมันดีอ่ะ เข้าใจปะมันไม่ใช่ว่าแอปวาดรูปทุกอันน่ะจะเหมือนกันเว้ย มันมีความแตกต่างกัน และมันมีความดีในแบบของมันต่างกันเว้ย นี่ ถ้าเกิดคุณใช้ของแท้ มันจะรับไอ้นี่เว้ย มันจะรองรับการแรงเงาของแท้แล้วก็น้ำหนักกด นี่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  นี่เห็นปะ กดหนักกดเบาเขียนเบา นี่ นี่นี่นี่ นี่กดแรงๆ กดเบาๆ มาเดี๋ยวเทียบกับ Procreate ให้ดู Procreate จะมีความแบบนุ่มๆนวลๆแบบกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเรากดน้ำหนักหนักแล้วนะ ต้องกดหนักมากมันถึงจะออกเส้นเข้มให้เรา Procreate อ่ะมันจะสามารถปรับค่าแรงในการกดได้ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ แต่ว่า texture ดินสอเราว่าเราไม่ชอบของ Procreate เท่าไหร่ Clip Studio มันให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าจริงๆเว้ย นี้เป็นการแรงเงา แต่การแรงเงาอะ Procreate ทำได้ดีนะเว้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย อันนี้กดหนัก กดเบา หนัก เบา นี่ ส่วนเรื่องการคุมเส้นนั้น ก็โอเค แต่ว่า texture จริงๆอะถ้าให้พูดนะ ชอบของ นี่มากกว่า มันดูมีความแบบเป็นกระดาษจริงๆ ดูมีความแบบเป็นดินสอจริงๆ นี่ ก็นี่คือความต่างของ 3 แอปนี้ ibis Paint X ไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ นางจะรับได้แค่รองรับน้ำหนักการกดของปากกา แต่ว่าฟังก์ชันแรงเงานางไม่มีนะ เท่าที่เราเคยเล่นมาตลอด และนี่ก็จะเป็นแอปหมวด ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะใน Digital Paint ครับผม ที่เราใช้ใน 3 แอปนี้ และนี่ก็จะเป็นคลิปทั้งหมดของเราสำหรับ What's on my iPad Gen 8 ของเราภายในวันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเล็กๆน้อยๆแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ อยากให้เราทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาเพราะว่าอะไร ตอนนี้เราปิดเทอม เรามีเวลาว่าง เราสามารถที่จะทำคลิปตามที่ทุกคน request ได้และทุกคนอยากดูนะ แต่ว่าขอเวลาตัดแล้วก็ขอเวลาในการทำคอนเทนต์ของเราก่อนนะครับ ในคอนเทนต์ที่เราอยากทำหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะโอเคแล้วก็ enjoy ไปกับคลิปนี้นะครับผม สามารถไปหาโหลดแอปตามได้เลยเนาะ ก็นี่จะเป็นทั้งหมดของเราสำหรับ What's on my iPad นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามแล้วก็รอรับชมได้เลยครับผม อย่าลืมที่จะติดตามช่องทาง IG TikTok แล้วก็ Facebook ของเราไว้ด้วยนะสำหรับที่จะติดตามข่าวสารของเราแล้วก็ใกล้ชิดเรามากขึ้น โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นคลิปทั้งหมดของ What's on my iPad หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ชอบนะครับผม เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย Wingardium Leviosa.